อ้อมค่ะ เราก็ต้องเปิดเพลงให้มันคึกคักสมเหตุสมผลหน่อยป่ะพี่กวาง
ครับ
เพราะว่ามันเป็น festive
อืม
ถึงแม้เมื่อเช้าเราจะเหมือนคนที่เล่นรถไฟเหาะทางการเงินมาก็ตาม
อืมอืม
คุณผู้ฟังคะอย่าลืมนะคะ ในช่วงของปลายปีอ่ะหลาย ๆ คนบางคนที่เขาวางแผนล่วงหน้าเนี่ย เขาจะวางแผนการซื้อนู่นซื้อนี่ประจำเป็นรายเดือน
ถูกต้อง
อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ไอ้พวกที่กระจุกปลายปีอะค่ะต้องระวังนิดนึงหนึ่งคุณไปทำธุรกรรม คุณอาจจะเจอคนเบียดเสียด แต่โชคดีเดี๋ยวนี้เขาใช้แอปได้ อันก็แบบหนึ่งป่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่าคำนวณกันตาเหลือกเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีวันลุ้นซื้อทันไหมซื้อทันไหมซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อือฮึ อาใช่ๆๆ
ก็ลองคำนวณเขามี iTax ใช่ไหมคะเขามี iTax ที่ลองเข้าได้ลองช่วยคำนวณได้อะไรเงี้ย
ใช่ๆใช่
ก็ ภาษีเป็นเรื่องที่เราไม่อยากยุ่ง
อือฮึ
แต่มันเป็นหน้าที่นะ ถูกป่ะ มันเป็นหน้าที่แต่เป็นเรื่องที่เราไม่อยากยุ่งดิฉันก็เหมือนอยู่บนรถไฟเหาะตีลังกามาตั้งแต่ 6 โมงเช้า
ใช่ครับ จริง อือๆ
หัวจะปวด <laughs> ถ้าเล่าไปเดี๋ยวมันจะไม่ดี
อืม
เอาเป็นว่าทุกวันนี้เคลียร์ทุกอย่างได้แล้วไม่ได้เคลียร์ปัญหานะคะ
อืม
เคลียร์อารมณ์ ใช่ไหมพี่กวง
<chuckles> ถูกต้องๆ
เอาจริงนะคุณผู้ฟังบางทีพอเรามีปัญหามันต้องกลับไปที่ว่า เอ๊ะเมื่อกี้เราแก้ปัญหาโอเคไหมวะ
อือฮึ
เราใช้อารมณ์เยอะกันไปหรือเปล่านะ หรือเราเป็นคนแบบนี้ว่าอะไรเงี้ย ก็สนุกดีนะคะ
อือฮึ
แต่มันไม่ได้คิดได้อย่างนี้ทุกครั้งป่ะ
จริง
ส่วนใหญ่ก็ลุยถั่วไปซะเป็นตัวแทนหมู่บ้านกันไปนะคะ ก็อ่ะขอให้ทุกคนไม่ต้องมีปัญหากับอะไร และปัญหามันจะแก้ไขได้ต่อเมื่อเราตั้งสติจริงๆนะ ทุกปัญหาแก้ไขได้ต่อเมื่อเราตั้งสติ และปัญหาวันนี้ที่เราจะคุยกันคุณผู้ฟังอ้อมไม่ได้จะถามคุณผู้ฟังหรอกว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะมันออกมาแล้วว่าเขามีกฎเป็นกฎจราจรแล้วนะ บังคับใช้เมื่อวานที่เราบอกกันว่า มีถนนกี่เส้นบ้าง
อือฮึ
ที่บังคับว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตรงไหนที่ไม่ให้บีบแตร
ครับ
คือเขาก็ขอไว้แถวแถวเขตพระราชฐานอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ใช่ครับ อือฮึ
ทีนี้ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่า 60 กิโลเมตรไม่เกิน
อืม
ความเร็วสูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกิน แต่ยกเว้นอีก 13 เส้น
อืม
แน่นอนซึ่ง 13 เส้นที่เอ่ยชื่อมา
อืม
ธรรมดาก็ 5 กิโลเมตร
ครับ
ต่อชั่วโมง
อืม
บางที 8 บางที
อืม
20 แล้วแต่ช่วงว่าหน่วงหรือเปล่า
อือฮึ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
เขาก็เลยต้องยกให้เพราะมันเป็นทางเส้นหลัก แต่เส้นเล็กๆในซอยเขาอาจจะขอว่า 60 ไม่เกินเพื่อความปลอดภัย
อือฮึ
ซึ่งนะคะวันนี้ได้เห็นภาพนิดหนึ่งว่า พลตำรวจตรีธวัช วงศ์สง่ารองผบชน.ชี้แจงเหตุผลจำกัดความเร็วทุกประเภทในกรุงเทพที่ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทุกเส้นทาง เพราะว่า สรุปรวมนะฮะนี่จากไทย PBS เขาบอกว่าย้ำเพื่อความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุ และ เขาบอกว่าไทยเนี่ยยังเป็นหนึ่งใน 14 ประเทศนะที่ยังไม่จำกัดความเร็วในเขตเมืองให้ต่ำกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็น่าสนใจถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้น แล้วมันทำให้อัตราของ อุบัติเหตุลดลงได้ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ประชาชน จำนวนหนึ่งตั้งข้อสังเกตและสงสัยคืออะไรพี่กวงว่า
อืม
กฎหมายบังคับได้ใช้ได้จริงหรือเปล่า
อืมอืม
ถูกไหม
จริง
มันไอ้ลดความเร็วอ่ะบอกลดให้เขาลดเขียนป้ายอ่ะเราก็จะพอลดได้และตำรวจทำหน้าที่จับคนไม่ดีให้เราไหม
อืม
แต่เดี๋ยวพอดีมาทั้งชีวิตแล้วพอขับเลย60ไป2กิโลนะโดนจับ
อืม อืม
เราก็จะเจ็บปวดแต่ในขณะที่มอไซค์ขับบนฟุตบาท
อือฮึ
มอไซค์ขับย้อนสอน
อืม
แล้วอ้างว่าจน
อืม
มันมีจริงๆนะอ้างว่าทำไมไม่เห็นใจคนจน
อืม
เงินเขาน้อยเขาต้องไปทำงานตรงนู้นเขาไม่ได้สบายเหมือนคนที่ขับรถ
อืมอืม อืม
จึงย้อนสอนและขับบนฟุตบาท
อืม อืม
บางทีเราก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า และคิดว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ตรงๆทางปกติแล้วยอมเลี้ยวไกลๆรวยทุกคนไหม
อืม อืม
หรือคนที่เดินบนฟุตบาทก็ไม่ได้รวยเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ต้องเดิน
อืมทำไมเขาแล้วทำไมเขาต้องมาเสี่ยงอืม
ทำได้ และหรือถ้าเขาจะรวย
อืม
ถ้าเขาขับย้อนสอนจริงๆเขาก็ต้องผิด
อืม
มันน่าสนใจตรงที่และถ้าไอ้คนรวยขับย้อนสอนคนรวยผิดไหม
อือฮึ อืม
จับได้จริงหรือเปล่า
จริงอืม
ถูกป่ะกฎหมายมันต้องใช้ได้เท่ากันไม่ว่าใครเป็นใครและเป็นใครโดยที่ไม่ใช่อันเขาอ้างแบบนี้
ใช่ ต้องถูกต้อง อืม อืม
ความน่าเห็นใจมีแต่ความถูกต้องคนละเรื่อง
ครับ
ถูกไหมคะ
ตรง
มันก็เลยมีคอมเมนต์ไงว่าเฮ้ย ไอสิ่งนี้เนี่ยเราบังคับใช้กฎหมายอย่างอื่นก่อนไหมล่ะ
อืม
ทางม้าลายอย่างเงี้ย
ใช่
ข้ามไม่ถูกก่อน
ไอ้ที่มีอยู่อะบังคับให้มันเข้มงวดอืม
บังคับให้ได้ก่อน ถ้าเข้มงวดกับสิ่งที่มีได้อะหรือเด็ก16ที่ขับรถเหินเนี่ย
อืม อือฮึ
อยู่ไหน ชื่ออะไร
อืม
ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้
อืม
ดำเนินคดียัง
อืมเขาหายไปไหนแล้ว
เด็กขับรถเหินน่ะไปไหนแล้วอ่ะถูกไหม
อืม อืม ครับ
อันนี้ต่างหากที่จะต้องเอาผิดกับใคร
อืม
เด็กปลอดภัยก็ถือว่าไม่ถึงชีวิตก็ถือว่าโชคดีนะแต่พ่อแม่ต้องผิดด้วยไหม
อืม
ที่ปล่อยกุญแจรถเอาไว้ละหลวมถูกไหมฮะพ่อแม่จะไม่ได้อนุญาต
อืม
แต่อาจจะไม่ได้เก็บกุญแจรถ
อืม
อันนี้ก็ต้องไปโทษพ่อแม่แล้วตั้งคำถามว่าผู้ปกครองลืมเก็บกุญแจรถเหรอ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เด็กฉลาดไงเด็กขับรถ
อืม
ก็ต้องพูดว่าไงอ่ะ
อืม
ก็เด็กมันขับรถเป็นน่ะ
อืม
พ่อแม่ทำไมไม่เก็บกุญแจ
อืม
เพราะในเมื่อถ้าเอาผิดกับเด็กไม่ได้อ่ะ
อืม
มันก็ต้องกลับไปเอาผิดกับพ่อแม่ป่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่ะแต่ถ้าพ่อแม่จะต้องรับผิดแทนลูกจะได้ระวังลูกมากขึ้นไหม
อือฮึ ถูก
ถ้าเอาผิดถูกปะล่ะ โอ้ไม่อยากให้ลูกเข้าคุกว่ะฉันต้องระวังแทนอ้าวก็จบแค่นั้นไง
อืม อืม
หรือเปล่าปัญหามันก็อยู่แค่นั้นก็เก็บกุญแจล็อกกุญแจ
อืม
พ่อแม่ไปไหนเอากุญแจไปด้วย ก็จบไป หรือก็บอกลูกว่าให้คนรถขับลูกอย่าขับเลยลูกอายุ16ใช่ปะล่ะ
อือฮึ
หรือบอกลูกว่าถ้าลูกอายุ16แล้วลูกจะขับรถแต่ถ้ามีความผิดลูกรับเท่าคนอายุที่มีใบขับขี่นะ
อืมจะรับไหวไหมรับได้ไหม
ถ้ารับอ้าวถ้ารับไหวก็ไปต่อ
อืม
หรือเปล่า
ใช่
หรือเปล่าล่ะไม่ใช่เอะอะก็เป็นเยาวชน หรือเปล่าเพราะคนที่เสียกับสิ่งเหล่านี้ที่เสียชีวิตไปหลายๆครั้ง
อืม
เขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเขาไม่ได้ตั้งตัวตั้งแต่กี่เรื่องแล้วเนี่ย
อืมใช่
อสเนี่ย
อืมอืม
อสเนี่ย
เขาอยู่ของเขาดีๆอะครับอืม
คือตอนนี้ฟังสองข้างอะไม่ตรงกัน
อืมอืม
แต่ต่อให้ยังไงอะไม่มีสิทธิ์ใครมีใครยิงใคร
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
อืม
มันก็กลับไปที่เรื่องนั้นอะ
อืม
อะไรก็ได้กฎหมายอะ ใช้ให้ได้ถูกป่ะ
ถูก
ใช้ให้ได้เพราะว่าไม่ได้นี่ไม่ได้พูดอารมณ์นะ
อืม
อ้อมเชื่อว่าประชาชนจะอุ่นใจ
อือฮึ
ถ้าเรามองไปแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ว่าใดๆจะเกิดกับชนชั้นไหนในสังคม มันจะถูกพิจารณาอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม
อืม
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อ่ะติดตามกันนะคะอังคารคลุมโปงเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่าน้องอุ๋มอิ๋มก็แวะมาสัปดาห์หน้าเรามาไฮไลท์เรื่องหลอนๆส่งท้ายปี 31 ธันวาไปด้วยกันค่ะกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคอัลตร้าอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ
อังคารคลุมโปง X